เอาครับ ก้อยปลาค่อปิ้งแล้วกะ ไปหามดแดงมาแล้วเนาะ มดแดงกัดว่าซั่น
เตรียมหาซอย
มาปรุงบัดนี้
หาหม้อหุงข้าวใหญ่นะ
เอาอันใหญ่ดีกว่า
เขาเฮ็ดหมู่บ้านนี่ก็แซ่บอยู่แต่ว่าหาหม้อนี่ใส่นะ
นะครับ เดี๋ยวไปเห็นเอาในห้องไว้เนาะเดี๋ยวเห็นเนาะเห็นบ่
มันว่าอยู่นะ
เห็นบ่ครับ เอา เอาเสียเวลาจับแดงเอา
หืม เออปัดปัดปัดออก ลูบลูบลูบออกก็โอเค
นี่ก็ แป้งนัว
อืม
หมักพริก ข้าวคั่วคุมื้อนี้แบบสำเร็จแล้วข้าวคั่วก็ได้
แม่นบ่มันนั่นนั่นพร้อมเด้อมันแซ่บเด้
แม่นบ่เอาเบิดเลยซะ
หอมหอม แม่นแซ่บพี่น้อง
ปลาแดกใส่สักหน่อยเนาะ
แม
ป่ลาแดกสักหน่อยนึง
น ปลาแดงนิดเดียว
โอเค น้ำปลา
ปลาแดงนิดเดียว
คนมาเนี่ย
เออได้การ
ก้อยใส่บดแดงครับก้อยปลาค่อปิ้งแล้วมา คนใส่
ผมมีก้อยปลาคอ ก้อยปลาคอดีแบบที่
ก้อยย่างเอาได้ประมาณบัดดิบนะครับประมาณดิบเลย
เออ มากินข้าวพี่เด้ เจ้าบ่กินข้าวนะก้อยปลาคอด้วย เออ อยู่ในถุงนั่นข้าวเจ้าไหมนั่น
ชิมหน่อยนะ
หรือเจ้าสิหุงข้าวเจ้าเก่าก็ได้อยู่ในถังขาว
มันจะไปจอง
ว่ายังกดสติม เจ้าเก่าก็ได้ไม่ก็ได้เอาไม่เอาเก่าละเจ้าจังสบายใจ
ยังไม่อยากนัวปานไหน
ร้อยไม่มันละงามแท้
งามอยู่แซ่บพร้อมแล้วคือ
ช่วยช่วยอยู่ มันเหรอนี่คือ
แป้งนัวทีหน่อยนึง
ตากไว้มันเด็กมันกินบ่มันกินนี่
ท่านเพชรปานไหน
อืม
กากระบอก
ยัง
ตาประพานเลย
ยัง
พริกบ่เนี่ยนี่ ต้นหอมใส่ นะ
คอยประกอบแต่ว่ากินปันต้น เขาเป็นคนกิน โลกโคตร
เป็นอะไรนน
เอามันก็เจ้าว่ามันเนี่ยกินนี่ ปากกับจ้ามัน
ปากเจ้ามาเอามาเอาบ่
เอามาเนี่ยกระเทียมใส่ไป
เมื่อเกิดตรงมัน
อะ
ใส่ไป
ค่อยน้อยเกิดตุ่มกว่า
เทียมใส่ไป
โอ้รถถูกเด้อโอ้เด้อเพราะว่ารู้สึกว่าไปหาสมาชิกได้หลายเด้
ใส่ไป เอาบาเนี่ย
ลูกถามว่าเจ้าจะไปกับไผล่ะพ่อปล่อยทีมงานก็นะ
ซีม
เพราะว่าทีมจะแตกซะ
ซีม
ถ้ามดนำคอเอาเบียร์ไปเพิ่มทีมงาน
ไปรถจะมาได้ซื้อ
ครับ
ทีมเจ้า